อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft หนึ่งจุดห้าจุดสอง Hardcore Mode นะฮะ ก็หลังจาก part ที่แล้วนะ ก็ ลงเหมืองไปฮะ <laughs> ก็แบบ โอ้โห สยองขวัญกันทีเดียว กลับมาบ้านฮะ ประตูบ้านพังครับ ซอมบี้แม่งน่าจะมาทุบนะ ต้องซื้อใหม่ เอ้ย ต้อง craft ใหม่เลย โอเค part นี้เราก็จะไปลงเหมืองเหมือนเดิมนะฮะ ก็มาเตรียมของใหม่นะฮะ เนื่องจากของแม่งพังเลย รู้สึก part ที่แล้วเราจะได้เอ่อทองมาด้วยนี่ โอเค เราจะ craft เอ่อ ไอเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ จอบ เออ ที่ขุด เออ เราจะ craft ไปห้าอันนะ เหมือน part ก่อนนะฮะ ถ้าที่ขุดเราพังหมด เราก็จะเอ่อ กลับนะฮะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ที่ขุดหินนะฮะ ห้าอัน แล้วก็ที่ขุด ที่ขุดเหล็กนะฮะ หนึ่งอันฮะ โอเค โอเค ผมว่าของน่าจะพร้อมแล้วนะ ผมว่าผมคราฟโต๊ะคราฟไปหนึ่งอันดีกว่า เอ่อ เอ่อ ถ้าได้ยินเสียง เอ่อ ทีวีนะ ก็ ต้องกลัวอะไรมากครับ ผมเปิดช่องเจ็ดไว้นะ โอเค เราไปลุยเหมืองกันเลย go go เออ ผมจำไม่ได้นะว่าผมลงตรงไหน ผมจะลง เฮ้ย เฮ้ย อย่ามานะ เช้าเช้าอย่างนี้อย่ามานะน้อง เอ่อ นี่ไง หลุมที่เราขุดมา เราจะขุด ขุดกลับไปคืนนะ เอ่อ โอเค นี่เรากลับมาทางเดิมนะ เอ่อ ลงไปเลยน้อง เราจะลงไปขุดตรงข้างล่างสุดของที่เราเคยขุดไปนะ เราจะขุดรอบๆน่าจะเจอเพชรนะ โดยลางสังหรณ์ ก็ อาจจะอัพคลิปช้าหรือว่าอะไรนะ เพราะตอนนี้ผมเกิดอุบัติเหตุนะ รถล้มนะ โอเค ก็เจ็บชิบหายเลยครับ โอเค เออเราไปทางนี้นะ รู้สึก part ที่แล้วเราจะมาทางนี้ โอเค เรามาขุดต่อกันฮะ เฮ้ย อ๋อ ทองครับ ทอง โอ้โห แจ๋วครับ แจ๋วเลยฮะ มี มีเพชรไหม มีเพชรไหม อ๋อ แจ๋วฮะ เปิดมาก็ได้ทองเลยฮะ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะ กดติดตามกดแชร์อะไรด้วยนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ปั๊บ อ๋อ เลสโตน อ๋อ แม่งเป็นลายซะเท่เลย โอเค อืม เราจะขุดจนกว่าที่ขุดหินเราจะพังหมดนะ ถึงเราจะจบคลิปนี้ได้ เราจะกลับเออ โอ้โห part มู่ไอ้ part ก่อนนี่ผมนี่ โอ้โห ขนลุกขนตั้งฮะ กลัวตายดิแม่ง ขุดขุดขุด วันวันเอาแต่ขุด
There's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin,
คือถ้าเจอเหมืองนี่
Dragonborn.
โอ้ย เฮ้ย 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 เออเจอเพชรแล้ว ขุดฮะ โอ้โห เราจะขุดรอบๆ น่าจะเจอเพชรนะ โดยลางสังหรณ์ โอ้โห สาม โอ้ยเย็ดแค่ เย็ดแค่ part สี่ฮะ เฮ้ย diamond โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ฝันไปปะเนี่ย ไหนเช็คของดิ โอ้โห อื้อหือ โคตรคุ้ม ยึดแค่ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหลาวา เย็ด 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 เฮ้ ไดมอนด์ โอ้โห แถม ได้แถมของแถมมาด้วยฮะ เออ เฮ้ย อ๋อ โอเค อ๋อ ชวบ เฮ้ย อ๋อ โอ้โหเสียงลาวาฮะ ผมว่า part นี้น่าจะจบเร็วนะ <laughs> part นี้ part นี้น่าจะจบเร็วแหละ เราเจอของในตำนานแล้ว เดี๋ยว part หน้า ผมจะเตรียมของลงนรกนะ เนื่องจากเราได้ที่ขุดเพชรมาแล้ว อ๋อ เดี๋ยวผมจะขุดจนไปสักพักนะ อ๋อผมไม่ได้เอาเออเขาเรียกอะไรอะ ถังมาว่ะ โอเครอคราฟเอาแล้ว เออก่อนอื่นเออคราฟเป็น เตาฮะ โอเค เผาเหล็กก่อน อ้าโอเค โอเค โอ้โหตอนนี้อารมณ์ดีฮะ อ่ารอไอ้ เฮ้ย ฟัก เฮ้ย เฮ้ยปัก อ้าว อ้าวท่านผู้ชมครับบักครับ อ้าว อ้าว ซะงั้น เพชรไอเหล็กหาย ว่า อ้าว นี่เราต้องกลับไปเอาของที่บ้านใช่ไหม โอเคงั้น โอเคครับ เราจะไม่กลับบ้านกันนะ เนื่องจากเอ่อ มันมืดนะ ผมไม่อยาก ผมไม่อยาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เสี่ยงอะ เออ ตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้วนะ ไม่มีอาหารด้วย ทำไงดี จะตักลาวาก็ไม่ได้ ตอนนี้เราต้องการเอ่อหินออบซิเดียนนะฮะ เพราะเราจะเตรียมตัวไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไปนรกกัน มา ทำ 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 เราจะใช้เพชรกันนะฮะ มา อือหือ ยึดเค ของแรครับ ของแร เก็บฮะ เก็บ ไม่ใช้ฮะ โอเค เอ่อ ทางนี้ เอ่อ ผมไปทางนี้อ่ะ ทางนี้รู้สึกว่าจะเป็นบ่อน้ำนะ อ่า มีเหล็กให้พี่อีกไหมน้อง มีเหล็กให้พี่อีกไหมน้อง เราจะมาหาเพชรแถวนี้กันนะ เออเดี๋ยว ขออนุญาตครับคอร์สก่อนนะ ครบเพลิงนะ โอเค ขุดฮะ โอเค ตอนนี้เราบรรลุเป้าหมายของเราแล้วนะ ได้เพชรมา โอ้โห ดีใจเวอร์ อ่า นี่เราเจอ เราเจอเหล็กแล้วฮะ เอาให้หมดฮะ อ๋อ หมดแล้วใช่ไหม โอเคกลับ โอเค เอ่อ ตอนนี้เราก็ได้ เหล็กมาแล้วนะ อืม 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 โอเค เรารอแป๊บหนึ่ง โอเค หนึ่งอัน ตอนนี้โคตรเจ็บแผล โอเค อ๋อ แล้วก็ อ๋อ ไปทางนี้ ฮ่อฮ่อ อ๋อ ตักมา โอเค ผมว่าน่าจะเอาไปสักอีกสักอันนะ กันเหนียวกันเหนียว เอ่อ จำทางไปไม่ได้ โอเค โอ้โห ถ้าได้เพชรไอเหล็กอีกอันหนึ่งเนี่ยได้ เออเขาเรียกอะไรถังอีกอันหนึ่งเลย อืม This is lava โอเค อ๋อ หล่อเลยอะ เมื่อกี้เปิดแบบ ไม่นึกว่าจะได้เพชรไง โอ้โห โคตรเจ๋งอะ โอ้โห ตะลึงอะ ตกตะลึง อ่า ขึ้นไปครับ หนทางยังอีกยาวไกลฮะ อ๋อ อ๋อ เช้าแล้วนะ โอ้โห เสียงก็ยังน่ากลัวนะ เฮ้ย โอ้หิวหิวหิว เกือบลืม เกือบลืม โอเค พอประทังชีวิตได้นะ เฮ้ย รีบหาของกินแป๊บ โอเค เฮ้ยเขาปลูกข้าวกันยังไงวะ โอเค part นี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำประตูนรกกันนะ โอเค เย่ได้เพชรแล้วด้วย ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจด้วยนะ บ๊ายบาย